สวัสดีครับเพื่อนๆครับ สวัสดีตอนเย็นนะครับ นะ ก็มื้อนี้หนาวๆนะครับ ใส่เสื้อแขนยาวนะ <laughs> เมนูนะครับ เมนูตอนแลงมื้อนี้ก็มีเพิ่มไขมันนะ <laughs> ก็มีเห็นไอ้คอหมูย่างนะครับ คอหมูย่าง แล้วก็มีแบบอยู่ไฮ่อยู่นาก็คือก้อยหอยนะครับ นะ กับผักก็มีผักกะเดา แล้วก็มีผักสลัดครับ นะ มีหมากถั่วนะ มา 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 มากินนำกัน <laughs> แซ่บจี๊ด <laughs> มากินด้วยกันนะครับ อยู่บ้านเพื่อนๆหนาวบ่ครับ มื้อนี้หนาวหมดมื้อเลยครับ อยู่บ้าน แดดก็บ่ค่อยมี นะ ว้าว ก้อยหอย มาครับเพื่อนๆ กินข้าวแลงหรือเปล่าครับ <laughs> ข้าวครับ ข้าว บ่ได้ขายเลยครับ เกี่ยวแล้วก็บ่ได้ขาย ก็ไปตาก ยังหันตาก อันนี้เอาไว้กินครับ ถ้าขายก็คือ เวลาเฮาเกี่ยวแล้วนะ รถเขาเจ้าก็สิไปขายให้เลยครับ เกี่ยวข้าวแบบบ่ได้เอามาเฮ็ดหยังอยู่เฮือนเลย <laughs> คือกินเนื้อย่างที่แซ่บ <laughs> แต่นี่บ่ได้กินเนื้อย่างนะ กินแค่คอหมูย่างนะครับ กับก้อยหอยเฉย มาครับ ลมครับ ลมเมิดมื้อครับมื้อนี้ สิหนาวแล้ว คือสิหนาวดีแหละ <laughs> มันหนาวมาสองมื้อครับ มื้อนี้หนาวกว่ามื้อวานเนี่ย มาเพิ่มไขมันนะครับ หน้าหนาวกัน <laughs> ช่วงนี้กินหมูกัน คอหมูย่างแซ่บๆครับ มาครับเพื่อนๆ ผู้ใดมาใหม่ก็มา ฟ้าวมาเด้อ เดี๋ยวสิหมดก่อนนะ <laughs> มา มา ว้า อร่อย กับแกงกับถั่ว มื้อวานนี่ครับ นี่สิไปเม้นหมู่เนี่ยมื้อวาน แต่ว่ามันนั่น เม้นบ่ออกนะครับ เม้นหมายความว่าพวกช็อตพวกนี้ครับ มันบ่ขึ้นเม้นให้ ก็มีบางคนก็ขึ้น บางคนก็บ่ขึ้น ในช็อตนะครับ เดี๋ยวสิไปตามเม้นให้นะครับ ให้กำลังใจคือเก่านะครับ มื้อวาน เพราะว่าเฮ็ดแล้วจั่งใดก็บ่ได้ <laughs> ก็เลยว่า มื้อวานก็เลยบ่ได้อัพไอ้วิดีโอลงเลย เพราะว่านั่ง แต่ว่าบาง ถ้ามันเป็นวิดีโอแบบไอ้บ่แม่นช็อตนะครับ มันได้อยู่ ไปครับเพื่อน <laughs> หนาวครับ อยู่บ้านหนาวหนาวตอนนี้ ได้ยินเสียงลมบ่ เออ นะครับ ลม หน้าหนาวมาแล้ว คนเกี่ยวข้าวกันแล้วล่ะ หน้าก็หนาวแล้ว อันนี้ก็เริ่ม ต้องหาครีมมาทานะ <laughs> มา มาครับ มา กินไปกินมาสิหมดละ ผู้ใดมาช้าบ่ทันนะครับ มานะ คอหมูย่าง <laughs> อร่อย นี่ก้อยหอยนะครับ ได้หยังกินแลงครับเพื่อนๆ มา ทักมาบอกเลยเนาะ อันใดเป็นตาแซ่บก็ฝากมานำแหน่ <laughs> เห็นหมู่บางคนเพิ่นเฮ็ดกับข้าวแซ่บเป็นแซ่บนะครับ แนวเฮาเฮ็ดบ่เป็น เห็นเพิ่นแล้วก็เป็นตาแซ่บ เฮาก็กินแต่แบบนี้ล่ะ ตามไทบ้าน <laughs> มันคือผักสะเดา มาเลยครับเพื่อนๆ ผู้ใดอยู่ในเมืองนี่สิบ่ค่อยได้กินนะ <laughs> ผมเนี่ยอยู่บ้านนอก สิมีไฮ่มีนา มีปูมีปลา พอได้กินนะครับ แต่อันนี้บ่ได้เฮ็ดเองนะ อันนี้ก็ไปซื้อตลาดครับ อยู่ตลาดนะครับ ไอ้คอหมูย่างนี่ครับ บ่ได้เฮ็ดเอง มื้อนี้เป็นเมนูแบบรีบเร่ง <laughs> ผักเราแซ่บครับ ผู้ใดมักอะกินได้หลาย กินบ่ค่อยได้ครับมันขม สำหรับผมนะ มา หนาวแล้วอย่าลืมนะครับ ฮักแพงแบ่งปันเด้อ ยามมื้อแลงไปมากินข้าวนำกันนะครับเพื่อนๆ มื้อนี้กินบ่หมดนะ <laughs> กินบ่หมดอีกแล้ว เดี๋ยวสิฟ้าวไปตามคอมเมนต์ให้ครับ ให้กำลังใจเพื่อนๆทุกคนนะครับนะ สำหรับคลิปนี้ I love you บ๊ายบาย